ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องผู้บ่าวรถเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ผมไม่ได้เจอกันนานนะครับ ช่วงนี้ไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไม่มีงานนะครับ รถไถก็จอดล้างแล้วนะครับ ล้างจอดแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ใกล้จะถึงสี่ร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ รถไถ ก็วันนี้ก็จะมาตาม ก็จะมาตามสัญญานะครับ สัญญาว่าจะ รีวิว SS สองร้อย คันนี้นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรุ่น SS สองร้อย นะครับ ของค่ายศักดิ์พัฒนานะครับ ก็เครื่องก็จะเป็น เจ โอ สี่ ซี หรือ เจ โอ ห้า ซี นี่แหละครับ ก็ไม่มั่นใจนะครับ เทอร์โบก็เป็นของ จี แปด นะครับ เป็นเครื่องร้อย สามห้านะครับ เกาะโบเป็น ร้อยหกสิบนะครับ ก็ รถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ แปลงเป็นสองพันยี่สิบสองนะครับ ปากเกี่ยวก็จะเป็น สองเมตรยี่สิบนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ อุ้มตอนแรกก็ตอนยังไม่แปลงเป็นสองพันยี่สิบสองนะครับ ก็อุ้ม หนึ่งตันนะครับ ตอนนี้แปลงเป็นสองพันยี่สิบสองแล้วนะครับ เป็นอุ้มตันห้านะครับ นะครับ มา ก็ control นะครับเบาะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับรถตั้งแต่เกี่ยวนาปังเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control เดินหน้าถอยหลังนะครับ นะครับ หลักๆเลย ตัวนี้ จะเป็น สับตู้นะครับ ภาษารถเกี่ยวนะครับ สับตู้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวยิงลมนะครับ ยิงปากเกี่ยวนะครับ หมุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช็อปลมนะครับ ตัวนี้ จะเป็น ยกคอนะครับ ยกปากนะครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ปล่อยข้าว เกลียวปล่อยข้าวในถังนะครับ เกลียวปล่อยข้าวในถังนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ เกลียวเกลียวท่อตัวนี้นะครับปล่อยปล่อยข้าวตรงท่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สวิงออกนะครับ สวิงออกสวิงเข้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมานะครับที่แปลงแปลงเป็นสองพันยี่สิบสองนะครับ ยกขึ้นนะครับยกขึ้นยกลงนะครับท่อปรับระดับคือยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตอนเป็นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมันก็จะ สวิงออกสวิงเข้านะครับ ได้เฉยนะครับ ก็จะคิดภาพภาพออกอยู่นะครับใครที่เป็น แฟนคลับ รถเกี่ยว ศักดิ์พัฒนารุ่น SS สองร้อย ก็จะรู้ๆกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แผงออยนะครับ ตัวนั้นเป็นหม้อน้ำนะครับ แผงออยก็จะเป็นตัวเล็กอันนั้นกองแก้วนะครับ กองอากาศนะครับเป็นกองแก้วนะครับนะ กองดักฝุ่นนะครับ เดี๋ยวพาลงไปด้านล่างนะครับ ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอันนี้ก็กองไฮดรอลิกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้หลอกนะครับ เป็นกองหลอกสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานสามตัวนะครับ นะ ตัวนี้ที่บอกนะครับตัวนี้แผงออยตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น กองดักฝุ่นนะครับนะ นะครับ เนี่ย ก็ต้องขออภัยที่ปิดเสียงนะครับเพราะว่าผมพูดถูกๆผิดๆนะครับ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจนะครับ ใบแท็กไม่มั่นใจนะครับว่า ยาวกี่เซนนะครับเดี๋ยวผมสรุปสเปคช่วงล่างให้ท้ายคลิปนะครับ โซ่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ากี่ข้อนะครับผมกลัวผมพูดไปแล้วมันผิดนะครับ ผมเขียนสรุป หลังคลิปดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ของโคโมซักนะครับมอเตอร์เดินนะ ปั๊มก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบสองของคูโมซักเหมือนกันนะครับ roller ก็จะเป็น roller น้ำมันนะครับ แปดตัวนะครับ รวม carrier อีกสองนะครับเป็นสิบตัวนะครับ ล้อนำผมก็ไม่รู้ว่า กี่นิ้วนะครับล้อนำเนี่ย ผมกลัวพูดไปแล้วผิด ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ดันนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกดาวนะครับ ตกเทรลเลอร์นะครับ ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนแขนลูกดาวเนี่ยนะครับสองสองอันนะครับ เปลี่ยนเนี่ยแบบเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ข้างในนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ เปลี่ยนสอง สองอันนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ สองอันนะครับ ถ้า ผมอธิบายงงๆแบบไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรนะ ก็รู้อยู่ครับ แต่ว่าไม่รู้มาก แบตก็จะสองก้อนนะครับ นี่เป็นสายลมนะครับ อันนั้นถังลมนะครับ จะเป็นถังลมนะครับอันนั้น เป็นคอสปริงหรือเปล่าครับที่เขาเรียกกันนะครับ น่าจะเป็นคอสปริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบตัดลมนะครับลมออก ตัวนั้นก็จะเป็นแต่ลมนะครับสามปาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สเปคช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นของโคโมซักนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวเดินนะครับ ซึ่งปั๊มก็จะเป็นปั๊มของคูโมซัก เหมือนเดิมครับ ปั๊มเนี่ยก็ก็จะเป็นปั๊มแฝดนะครับ เรียกง่ายๆก็คือปั๊มคู่นะครับสำหรับคนที่เล่นรถเกี่ยวก็จะเข้าใจที่ผมพูดนะครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับผม